ครับ สวัสดีครับผม Aoon Usuwong Namyuen ทีเอ็มครับผม ตอนนี้อยู่อำเภอชนบทครับผม วันที่ 21 เวลาประมาณ 4 โมง 5 โมงแลงนะครับ มื้อนี้สิพามาลงหมายตกปลากดกลางคืนครับ แม่น้ำชีครับผม เดี๋ยวเราตามไปเบิ่งหมายเลยครับ ไปกัน ครับ มื้อนี้เฮามา มีเจ้าถิ่นมานำครับ พามา โอ้ อันนี้แม่น้ำชีแล้วครับ มาถึงขอนแก่นแล้ว ใส ย่อนบ่ ย่อนแต่เทิงบ่ ได้เลือดหมูครับ มาอ่อยไว้ก่อน
ที่น้ำท่วมคนเกาะอยู่พู้น เสมอแล้วสะพานไปง่าย
ไอ้เกาะอ่อยไว้บ่ครับ ตัวนี้เขาเอิ้นสะพานหยังก่อครับนี่ สะพานชี
พวกที่ละกันน้ำ
ฮะ
กันน้ำ
สูงๆ พุ้นบ่ คันเวลาน้ำมา โอ้
ไป ฟังพุ่น นี่มันหันแป้ง
ใสครับ นี่บ่ ตัวใหญ่ปานใดครับ โอ้ โอ้ จับได้อยู่นี่นี่ โอ้ เบิ่งเดือนก่อนส่ำแขนเพิ่นว่า
มีใส่ตอหมอนำ
แบ่งออกบ่ แบ่งเหยื่อบ่
บ่แล้ว
หรือโยนมาตอหมอเป็นหลัก
ลงหัน ลงหมอ มันสิไหลออกไป น้ำไหลอยู่หมด
เขาสูบ น้ำเรื่อยๆ น้ำเรื่อยๆ ไหลล่าง น้ำมันไหลแห้ง ไหลซ้ำประตูที่เปิด ประตูเขื่อน
ก็สูงเลย น้ำมันผ่านไปนี่ นี่เพราะว่าน้ำมันผ่าน
โอ้ ใช่ อันนี้ก็ยังพอ
พอแก๊สบ่
ก็ปาก ก็น้ำพริกก็ปาก คือบ่ พอส่ง
โอ้
พอส่งน้ำประปา
มันก็บ่อนหลายอยู่เด้ บ่ ทิศมันทางไหน น้ำไหลมาแต่ทางไหนนี่ ทางพี้บ่ครับ โอ้
ใส่สะพานกลางๆ เลย
เออ ทางพุ้นมันค่อยเปลี่ยน มาครับ เปลี่ยนฝั่ง เปลี่ยนฝั่ง นะครับ เดี๋ยวเราสิเปลี่ยนฝั่งไปปล่อยทางพุ้นครับ ไหน โอ้ โอ้ มันเป็นทางไปฮอดพุ้นตัวนี้
ต้องหนีบ่
เออ ไป นี่ละ
นี่หม่องจอดรถนี่
เออ แม่น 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 แม่น
แล้วก็มาผีก็ได้นั่น
เฮาบ่ต้องไปกลับรถเนาะ
มอไซค์มาจะได้สองคัน
เออ โอ้ กันมันสูงพี้ โอ้ แม่น แม่นครับ เหมาะ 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 โอ้ มันสิมาเล่นอยู่นี่แหล้วเนาะ คือ โอ้
มาแห้งหอยมันอันนั้น
เดี๋ยว เขามีหยังเนี่ยก่อนนี่เหงื่อเดือดอย่างเดียว
บ่หินทวงบ่ บ่หินทวงบ่ ร้อยแล้ว
หอดหอดบ่เอาเอ็นผูกอยู่บ่ มีเอ็นมานำอยู่เด้
บ่ก้อนใหญ่ก็ได้ครับ
อืม ได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้แล้วครับ แท่งแล้วบ่ล่ะ ยังบ่ทันได้แท่งเนี่ย เออใส่มีดอยู่บ่ โอ้ครับ
บ่ไกลเนาะท่านนี้เนาะ
เอาใส่
เดี๋ยวถอดนะ
ไอ้พวกนี้ยึดที่ปุ่ม
ได้อยู่มั้ยเออถอด
แทงใส่ด้วย แทงต่ำๆ ไม่ไหลออก อย่าแต่มองหันไปมองทางเยี่ยวขึ้น
ใส่ทางไหน ไอ้คนที่มาหาน่ะบ่ โอ้ย คือจั่งหว่างหั้นมันยังเป็นก้อนอยู่เนาะ จมแล้ว จมแล้ว
ไฟแบต ไฟแบตของเขาอยู่บ้าน บ่ได้ชาร์จยาว
แบตมีอยู่ หมดแบตสองสามหน้าอยู่ เอามาบ่บุล่ะ
บ่ได้เอามาแล้ว แต่เฮามาติดตัวอยู่อันหนึ่ง เอาไป เอามาอยู่ หมายถึงว่าอยู่ท้ายรถพุ้นน่ะ ไปครับ เรียบร้อยครับผม ฮะ
ยันจะเจอเห็ดเผือกเขาเลย
เห็ดเผือกก็เอาเชือกใหญ่ลงก่อน
สำรวจพื้นที่ก่อนครับ เพิ่นว่าเห็นแขอยู่แถวนี้ เพิ่นว่าเขาจับแขได้ มันก็เป็นตามีเนาะ นี่ป่าหก บ่น้ำ
หน่อยก็ได้มั้ง
ต้องมี PE อยู่แล้ว
ต้องเป็น
อ๋อ ก็มีบวกครับ ทำเลเหมาะขนาด มีบวก มีบ่อน้ำน้อยๆ แล้วก็มีถ้ำอยู่หั่นนะครับ นะ ถ้ำใต้ตอม่อครับ ก็เป็นตามีอยู่ โอเคครับผม ไป เดี๋ยวเฮาอ่อยไว้แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งอีกที คืนนี้รู้กัน ตามไปดู ตามไปดู ยาวๆ ครับคืนนี้